ต้องขอเจริญพร ญาติโยม บรรดานักชมคลิปทั้งหลาย วันนี้แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel ก็ได้เปิดโอกาสในการรับชม สิ่งที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ ก็คือเหตุการณ์ จริงที่เกิดขึ้นกับ บุคคลทั้งสองคน ที่พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ในคลิปแรก ก็คือ การแท้ง การแท้งไม่ได้หมายเอาการทำแท้งด้วย การทำแท้งคือการตั้งใจ แต่การแท้ง คือการไม่ตั้งใจ โดยที่มีก้อนเลือด หลุดออกจากช่องคลอดของฝ่ายหญิง โดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นคลิปนี้ จึงเปิดโอกาส ให้บุคคลทั้งสองมาแชร์ประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นกับเขา พระอาจารย์จะได้ถาม คุณอย่าคิดนะว่า เราจะเซตกันมา หรือจ้างคนมา อันนี้เป็นบาปมหันต์ในการหลอกลวง ในการที่ จ้างคนมาและแอบอ้าง ในการที่จะสร้าง ชื่อเสียงให้กับช่อง ให้กับตัวอาตมาเอง วันนี้พระอาจารย์ได้เชิญ บุคคลทั้งสองมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแท้ง เขาทั้งสองคน จะเกิดเหตุการณ์อะไร กับร่างกายของเขา กับชีวิตของเขา วันนี้พระอาจารย์จะได้ ถาม และก็เปิดโอกาส ให้เขาทั้งสองคน ได้ตอบคำถามของพระอาจารย์ หรือว่าถามคำถามก็สุดแล้วแต่เขา เพราะเราไม่ได้เซตกันขึ้นมา วันนี้ได้นัดแนะเขามา สองคนนี้ได้ถูกพระอาจารย์ช่วย ในการ ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น โดยลำดับ วันนี้จะได้ถามฝ่ายชายก่อน ก็เปิดโอกาส ให้เขาได้แชร์ประสบการณ์ที่เขาได้ประสบเจอ จะเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับชีวิต ที่เขา ได้ดำรงชีวิตอยู่ ว่าเป็นยังไงเจริญพร
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ ประสบการณ์ของผม ก็ เอาเรื่องสุขภาพก่อนนะครับ สุขภาพเนี่ยครับ คือ ตอนแรกยังไม่ส่งผลอะไรมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์ถาม
อ๋อได้ครับ
ร่างกาย คุณเจ็บตรงไหนของร่างกายที่คุณมาหาพระอาจารย์
เจ็บบริเวณต้นคอแล้วก็
มีอาการอะไรอย่างไรบ้าง
จะมีอาการปวดหน่วงๆครับเหมือนมีคนมาดึงไว้ ครับพระอาจารย์
แล้วชีวิต การเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างการงานมันเกี่ยวข้องกันไหม ในความรู้สึกของเรา
ผมในตัวผมเองที่ประสบพบเจอมานะครับ
มันติดขัดไหม
ค่อนข้างที่ จะ ไม่ราบรื่นครับ ทำอะไรนี่ กว่าจะถึง ฝั่งฝันหรือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ยากมากครับพระอาจารย์ มีจะทำอะไรสักอย่างคือมันต้องมีเรื่องให้ติดให้ขัดอยู่ตลอด
อันนี้ก็คือประสบการณ์ของฝ่ายชาย นะฮะ คลิปนี้อาจจะยังไม่ชัดเจน คลิปหน้าพระอาจารย์ให้สัญญาว่าวิธีแก้ มีแน่ เขาสองคนได้ถูกพระอาจารย์ช่วยเหลือ การเชื่อ ก็คือการมีศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นที่คุณได้สัมผัส อันนี้คือประสบการณ์ของ ฝ่ายชาย พระอาจารย์จะ ยังไม่ให้เขาได้พูดมาก เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราจึงใส่ แมส เพื่อปกป้อง ไม่ให้เห็น หน้าแต่ให้ได้ยินเสียง นะ ฝ่ายชายก็จบไป อันนี้ขอถามฝ่ายหญิงบ้าง จะถามให้เหมือนกัน ก็คือสภาพร่างกาย เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ มันเป็นยังไงบ้าง
นมัสการค่ะอาจารย์ ตอนท้อง
ขอเสียง
ไม่ ไม่ทราบว่าตัวเองท้องค่ะ แท้งมาก็ไม่มีใครรู้แต่สุขภาพร่างกายตัวเองแย่ลง ปวดหลังปวดขา
และมันมีอาการหน่วง ทั่วตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงอีก
ก็ เรื่อง การดำรงชีวิตการทำงานแย่ลงเรื่อยๆทำงานเก็บเงินได้ก็มีเหตุ ให้ต้องเสียไป
แล้วมี เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุไหม
มีค่ะ คือ
อันนี้ขอขั้นหน่อย บางครั้ง นะญาติโยมหรือว่าคนที่ชมคลิป นะขอขั้นหน่อยขอโอกาส บางครั้งถ้าวิญญาณ มันแค้น อาจจะทำให้ คนที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง หรือว่าแท้ง ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น อันนี้เป็นประสบการณ์ของฝ่ายหญิง นะ ที่มีเหตุการณ์ก็คือ อุบัติเหตุ เกิดขึ้นเดี๋ยวให้เขาเล่าต่อว่ามันเป็นยังไง
เมื่อช่วงต้นปี ก็ ปกติเป็นคนขับรถ มอเตอร์ไซค์ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงแต่ว่าเมื่อช่วงต้นปีคือ รถล้มค่ะทำให้หัวเข่าเจ็บแล้วขาก็คือ ลำบาก
ลืมถามฝ่ายชายฝ่ายชายมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม
มีครับก็จะเป็น อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการหกล้มครับ จนทำให้เกือบจะต้องผ่า
อันนี้ก็ขอเสริมอีกครั้งหนึ่ง คุณเคยได้ยินคนแก่ล้ม บ่อยๆนั่นก็หมายความว่า คนแก่ ซึ่งเป็นผู้หญิงซะเป็นส่วนมาก มีอาการในการล้มเหมือนมีคนผลัก นั่นหมายความว่าผู้หญิงแก่คนนั้น มีอาการแท้ง อันนี้แทบไม่ต้องสงสัย เพราะว่าเราเองนะ ข้าพเจ้าเอง ก็ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ อาศัยความเป็นนักพรตนักบวช ซึ่งมีศีล227ข้อ เป็นเกราะป้องกัน และก็จะช่วย บุคคลเหล่านี้ที่ได้รับความทุกข์ จากการแท้งหรือว่าทำแท้ง วันนี้คลิปของพวกเรา เปิดโอกาส ให้พวกคุณทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้อง กับการทำแท้งหรือว่าแท้งโดยไม่รู้ตัว อาการ ของคนแท้ง หรือว่าทำแท้งก็สังเกตง่ายๆจะมีอาการปวดที่ท้ายทอย ส่วนมาก และจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ อันนี้ฝากไว้2อย่างถ้าจะพูดให้ลึกไป อาการเจ็บปวดในร่างกายโดยหาสาเหตุ ไม่ได้ นั่นหมายความว่า วิทยาศาสตร์ ไม่สามารถช่วยได้ ให้คุณไปลองทางด้านของวิทยาศาสตร์ก่อน โดยไปหาคุณหมอ เมื่อมันไม่หาย นั่นก็หมายความว่า มีสิ่งชั่วร้ายอยู่ในตัว เหมือนองค์กรของหมอปลา ที่เกิดขึ้น หมอปลาเขาจะแนะนำให้ไปหาหมอก่อน เมื่อหมอเอาไม่อยู่ ถึงจะถึงมือหมอปลา หน่วยงานหรือช่องของพระอาจารย์ แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Chanel ได้เปิดโอกาส ให้นักชมคลิปทั้งหลาย ช่วยเผยแพร่ คลิปนี้ ไปสู่คนเหล่านั้น แสงธรรมทุ่งเศรษฐี ตั้งอยู่ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่อยู่ ที่ประจำ ก็ดูอยู่ในช่อง จะมีที่อยู่ ของช่อง ให้คุณได้ติดตาม หรือโทรหาพระอาจารย์ได้ อยู่ในช่องก็จะมีเบอร์ของพระอาจารย์ถ้าพวกเรา ไม่สะดวกในการมา หรืออยู่ไกล การแก้ไขมีแน่ แก้ไขในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้แก้ไข ในทางที่อนาจาร ขอฝากคลิปนี้ ไปยังท่านทั้งหลาย ทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่า ที่พลาด ในการดำรงชีวิต การปล่อยธรรมชาติ ของการอยู่ร่วมกันคู่ผัวตัวเมีย นั่นหมายความว่า ฝ่ายหญิงอาจจะตั้งท้อง แต่ไม่รู้ ก็จะมีการทำงานหนัก และก็ทำให้มดลูก ไม่เข้าอู่ จึงทำให้ก้อนเลือดนั้นมันหลุดก็เป็นไปได้ หรืออาจ ตั้งใจ ในการทำอันนี้เราไม่ขอกล่าวเราไม่ขอจับจ้วง แต่เราจะขอแก้ไข ขอให้ทั้งสองคนพนมมือตามพระอาจารย์ พูดตามพระอาจารย์ สาธุ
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 มือกล้องก็พนมมือคนชมคลิปข้างๆก็พนมมือด้วยนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ให้แด่พระพุทธเจ้า
ให้แก่พระพุทธเจ้า
คนดีทั้งหลาย
คนดีทั้งหลาย
ได้ชมคลิปนี้
ได้ชมคลิปนี้
ขอให้เขาเหล่านั้น
ขอให้เขาเหล่านั้น
จงมีพลัง
จงมีพลัง
จงมีพลังงาน
จงมีพลังงาน
เพื่อจะทำความดี
เพื่อจะทำความดี
สาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ